คือ รถไฟฟ้าสายสีแดง โอ้ นานๆจะได้ออกจากบ้านก็เลยจะตื่นเต้นนิดนึง สวัสดี เราคือรถไฟฟ้าสายสีแดงซึ่งเราเปิดมาแล้วตั้งแต่ สองสิงหานี้เราใช้งานได้แล้วหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ย นี่ผ่านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โอ้กี่โบกี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ประมาณสิบได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่รถไฟฟ้าสายสีแดง
สถานีหลักสี่
ขับชะลอชะลอไว้ นี่กำลังจะ เทียบท่า หรือเปล่า ที่สถานีหลักสี่ โอ้โห
ไม่มีพลาด
เขาอู่